Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to.
โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมช่องตัวโกง Channel กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเล่น elandorr ตามฉบับของช่องตัวโกงนะครับ ก็ดำเนินการมาถึง EP ที่ 6 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเย่ก็ขอขอบคุณทุกท่านกันด้วยนะครับ ที่ช่วยกันดูและกดไลค์ให้คลิปนั้นด้วยนะทำให้ผมเนี่ยหัวใจฟูมากๆเลยนะครับโอเค ทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการคอมโบของ elandorr นะครับแล้วก็จะมาจัด rune จัดไอเทมจัดพลังแฝงให้ทุกคนดูกันเลยนะครับแล้วก็จะเดินเกมให้ดู1เกมนะก็คือเล่นให้ดู1เกมนั่นเองนั่นแหละครับทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการคอมโบกันก่อนเลยก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมวิธีการคอมโบเนี่ยผมอยากให้ทุกคนเนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะทุกคนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับใกล้จะถึง 1,000 sub เข้าไปทุกที่ทุกที่แล้วนะครับก็อีกไม่กี่ก้าวเท่านั้นผมก็จะใกล้ครบ 1,000 subscribe แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะทำคลิป Q&A ด้วยนะ ทุกคนก็ฝากด้วยนะครับไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมวิธีการคอมโบกันเลยลุย โอเค ทุกคนเราก็มาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมกันแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการคอมโบในการเคลื่อนที่แล้วก็จะสอนคอมโบวิธีการปิด job ศัตรูหรือว่าคอมโบการสังหารศัตรูนั่นเองนะครับก็จะเป็น 2 แบบนะทุกคนแบบแรกนะครับ แบบแรกก็จะเป็นการคอมโบเคลื่อนที่การคอมโบเคลื่อนที่เนี่ยผมจะให้เป็น 2 ลักษณะก็แล้วกันนะครับคอมโบแรกที่เราจะสอนในวันนี้ก็คือ 2-1 นะครับทำไมคำถามนี้เนี่ยอาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมเราต้อง 2-1 ด้วยหรอพี่ทำไมเราไม่ 1 ไปเลยนะครับก็คำตอบนี้ก็ง่ายๆนะครับเวลาเราใช้ 1 ไปเลยเนี่ยกว่าสกิล1เราจะกลับมานับ cooldown แบบนี้อีกเนี่ยมันต้องรอให้หลอดเขียวๆเนี่ยข้างนอกเนี่ยมันหมดก่อนนะครับผมก็จะเป็นการทำให้เราเนี่ยใช้สกิล1อีกครั้งเนี่ยช้าขึ้นนะครับเข้าใจปะคือมันช้า แต่ถ้าเรา 2-1 นี้ปุ๊บมันจะนับ cooldown ทันทีนะครับแล้วก็ เราจะสามารถกดสกิล1ได้อีกรอบแบบเร็วขึ้นนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้อง 2-1 ด้วยครับโอเค อันนี้ก็ เข้าใจเนาะประมาณนี้มาคอมโบที่ 2 ในการเคลื่อนที่นะคอมโบนี้ก็จะเป็นคอมโบที่ค่อนข้างที่จะเร่งรีบนิดหนึ่งนะครับก็อย่างเช่นโยน ulti ไป 2-1 อย่างนี้ครับคอมโบนี้เนี่ยก็จะเป็นการคอมโบที่เคลื่อนที่ไวที่สุดแล้วนะครับก็ คอมโบเหมือนแบบคอมโบนี้ก็ใช้แบบอารมณ์แบบว่ารีบไปกันป้อมรีบไปช่วยเพื่อนนะครับก็อาจจะใช้ได้นะคอมโบนี้แต่ข้อเสียมันก็คือถ้าเราใช้สกิลนี้หมดแล้วโดนเขาดักป่าเนี่ย ตุยนะครับอย่าไปรอ <laughs> เราไม่มี skill นะครับก็เวลาใช้ก็ระวังกันด้วยนะครับทุกคนโอเค combo เคลื่อนที่ก็ผ่านไปแล้วนะป่ะต่อไปก็มาดู combo การสังหารศัตรูกันก่อนเลย combo การสังหารศัตรูเนี่ย ผมจะให้เป็น4รูปแบบเลยนะครับ4รูปแบบครับรูปแบบแรกนะรูปแบบแรกมันอาจจะเหมือน combo แต่มันก็อาจจะไม่ใช่ combo แต่ผมจะนับเป็น combo ก็แล้วกันนะครับก็คือแบบนี้นะ ใช้ skill หนึ่งใช้ skill หนึ่งไปอย่างนี้1ครั้งนะครับแล้วก็กดตีแล้วก็กลับแล้วก็กดตีนะครับแล้วก็กด2อย่างนี้ นะ ทุกคนงงไหมแบบนี้นะครับเขาจะเรียกว่า combo นะครับมันเป็นการรีด damage ที่แรงนะครับแต่ว่าแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับมันก็ใช้ตอดใช้ poke ใช้อะไรได้เหมือนกันนะแต่ใช้ปิด job เนี่ยดีมากเลยนะทุกคนถ้าทำไวๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน แบบนี้นะครับ combo นี้นะผมก็จะนับเป็น combo ด้วยละกันนะเพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยผมก็ค่อนข้างที่จะใช้บ่อยนะ combo นี้นะผมก็แบบ ปุ๊บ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 อะไรอย่างนี้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะ combo แรกนะครับก็ไปฝึกกันได้นะครับ แบบนี้นะ ก็ประมาณนี้นะไปต่อไป combo ที่2นะครับ combo ที่2เนี่ยก็จะเป็นการ combo จังหวะทีเผลอหรือว่าจังหวะศัตรูเนี่ยไม่สนใจผีเสื้อของเรานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ โยน2ออกไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ แบบนี้นะครับ combo นี้เนี่ยก็จะมีข้อดีอยู่นั่นก็คือเราจะเข้าถึงตัวศัตรูนะครับและ ulti ของเราเนี่ยก็จะโดนนะครับบางทีก็ไม่โดนถ้าไม่โดนเนี่ยแห้งนะแต่ถ้าโดนเนี่ย combo เราเนี่ยมันจะกลายเป็น combo ที่อันตรายมากเลยนะครับทุกคน เวลาใช้ก็ไม่เลง ulti แม่นๆด้วยนะแล้วก็ combo นี้เนี่ยอย่าใช้ตอนเวลาเขาอยู่กันเยอะนะครับมันอันตรายนะทุกคนก็ใช้แบบ ใช้จังหวะล้วงหลังก็ได้นะแบบ อะไรแบบนี้นะครับ combo นี้เนี่ยก็จะแนะนำเวลาเราจะล้วงนะครับหรือว่าเราจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่าถ้าเราจะเข้าไปเปิดเนี่ยไม่แนะนำนะครับ combo นี้อันตราย นะ โอเคโอ้โหต่อยครึ่งหลอดโอเคทุกคน combo ที่3 combo ที่3นะครับ combo นี้เนี่ยก็เป็น combo ที่ใช้ล้วงศัตรูใต้ป้อมนะครับหรือว่าเป็นการเข้าไปยิงศัตรูแบบที่ในที่ที่มันอันตรายนะครับแล้วก็อย่างนี้นะ โดนผีไปแบบนี้นะครับแล้วก็ สาดตีกันมาข้างหลังยิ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 งแล้วกลับ อะไรประมาณนี้นะครับ combo นี้เนี่ยก็จะมีข้อดีอยู่ก็คือเรามีทางออกนะมันจะปลอดภัยนะครับแต่ถ้าเราโดนจับข้างในเนี่ยเราก็ออกมาไม่ได้นะทุกคนเพราะฉะนั้นเข้าใจ combo นี้เนี่ยก็ต้อง ระวังนิดนึงนะครับแต่ว่ามันก็ ต้องเร็วด้วยนะ combo เนี้ยคนที่ใช้มันต้องแบบคิดเร็วทำเร็วนะครับ แบบนี้นะครับ combo ที่3ของเรานะครับ <coughs> ก็จะประมาณนี้เนาะต่อไป combo ที่4ที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับก็ จะเป็นการ combo ดักหญ้านั่นเองนะครับทุกคนโอเค combo ดักหญ้าเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นแบบนี้เลยนะครับสมมุติว่าเราดักหญ้าอยู่แล้วมีคนเดินมานะครับหาเรานะ ผมจะเปรียบให้ดูง่ายๆสมมุติว่าเราดักอยู่แล้วมีคนมาหาเรานะครับ สมมตินะ แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เวลา combo ดักหญ้านะ มันจะรุนแรงมากๆเลยนะมันก็จะเหมือน skill 2ที่โยนผีเข้าไปแล้วก็ ulti นะ จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า combo นี้เนี่ย damage จะแรงกว่า เพราะว่า skill 2เราเนี่ยใช้โดนศัตรูด้วยนะครับ มันก็จะแรงกว่านิดนึง นะครับผมก็จะประมาณนี้เนาะ combo ของ elandorr นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ ใครที่สงสัยหรือว่าอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรกันแล้วไปเดี๋ยวผมจะพาไปดู rune พลังแฝงแล้วก็ไอเทมกันเลยไป rune ของ elandorr ที่ผมใช้เนี่ยผมก็จะใช้เป็น rune ตีเร็ว <coughs> ตีเร็วคินะครับ ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ ก็คือ สีแดงเนี่ยผมจะใส่เป็นคีเนี่ย8เม็ดเลยนะครับ ก็คือ rate เนี่ย8เม็ดนะ แล้วก็จะห้อยมาเป็นตีเร็ว2เม็ดนะครับ สีแดงนะ ก็จะรวมเป็นคี8ตีเร็ว2นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ rune ผมเนี่ยจะไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ <laughs> ก็จะแปลกหน่อยนะ ส่วนสีม่วงเนี่ยผมก็จะใช้เป็นความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตี10เม็ดเลยนะครับ ก็ผมจะไม่แนะนำให้ใช้ดูดเลือด10เม็ดนะ มันช้านะครับทุกคน คือมันเดินช้ามากเลยนะทุกคนแล้วใส่ดูดเลือด10เม็ดเนี่ยมันแบบไม่ work นะ ผมไปลองมาแล้วมันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่เป็นความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตี10เม็ดเลยละกันนะครับ สีเขียวก็จะเป็น Dragon Claw 10เม็ดอยู่แล้วนะทุกคน ไปก็ประมาณนี้ เอ้ยเดี๋ยวไปดูพลังแฝงอะไรเลย โอเค พลังแฝงที่ผมจะใช้ของ elandorr เนี่ยก็จะเป็น Fairy เลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็น Fairy แล้วก็เป็นแข็งนะครับ แล้วก็จะเป็นเพิ่ม damage นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ส่วนอีกพลังแฝงหนึ่งก็จะเป็นพลังแฝงตายเกิดที่ผมใช้นะ แต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยใช้แล้วนะ เพราะว่า damage มันหายเยอะนะครับ ส่วนไอ้ตายเกิดเนี่ยผมจะส่วนใหญ่ผมจะเห็นเขาใช้ใน Pro League กันนะครับ ก็ ในแข่งเนี่ยก็ยังเห็นอยู่นะทุกคนแต่ใน rank ในอะไรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะพลังแฝงที่ผมใช้นะครับ ก็เป็น Fairy เลยนะครับ ใส่แข็งมาด้วย ถ้าใครที่ไม่ชอบแข็งเนี่ยก็จะเป็นฮิวเล็กก็ได้นะครับ ส่วนลด spell ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่ามัน ไม่ลดนะ ถ้าเป็น punish มันไม่ลดนะแต่ถ้าเป็น flicker เนี่ยมันจะลด flicker เหลือ100วินะครับ ก็ช่วยได้เยอะนะ แต่ก็ เท่านั้นแหละนะก็แนะนำเป็นแข็งละกันนะครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูไอเทมกันเลย โอเคไอเทม elandorr ที่ผมจะใช้นะก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับ ก็คือธนูรองเท้าแล้วก็ Talon นะ แล้วก็คี Morning Star นะครับ แล้วก็ก่อเกิดนะ ส่วนวิธีการออกของในเกมของผมเนี่ยผมจะออกเป็นแบบนี้นะผมจะทำให้ดูครับ อันดับแรกนะครับ เวลาเข้าเกมไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นอันนี้ก่อนเลยนะครับ มันก็ต้องขึ้นอยู่แล้วนะป่าทุกคนนะครับ แล้วพอเราฟาร์มทำอะไรเนี่ย เราก็จะขึ้นเป็นอันน้อยมาก่อนนะครับ แล้วผมก็จะขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีนะครับ ถ้าใครที่ คิดว่ามันไม่เฟี้ยวมันไม่เร็วพอเดี๋ยวก็ขึ้นเป็นรองเท้าตีเร็วเลยกันได้นะครับ ก็แล้วแต่คนนะ แต่ผมก็จะขึ้นเป็นรองเท้ากันซีซีสักส่วนใหญ่เลยนะครับ ส่วนพอเราได้รองเท้ากันซีซีเนี่ยผมก็จะขึ้นเป็นอันใหญ่เลยนะครับผมจะไม่ออกของอย่างอื่นก่อนนะ ผมจะออกเป็นธนูใหญ่ก่อนเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ มันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะ หน้าตานะครับพอเราได้แบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะขึ้นเป็น Talon นะครับ ก็ Talon เนี่ยก็จะเป็นไอเทมสำหรับคนที่เล่น elandorr ชำนาญในระดับหนึ่งนะครับผมก็แนะนำให้ใช้อันนี้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่ยังไม่ช่ำเนี่ยผมก็แนะนำเป็น The Beast ดีกว่านะครับ มันก็เล่นง่ายดีนะครับ ทุกคนมันดูดเลือดดีนะครับ มันเล่นง่าย damage ก็มีนะครับ แต่มันจะตีช้านะครับแค่นั้นแหละข้อเสียมันก็ มีแค่นั้นครับแล้วก็ยิงพวกแทงเลือดเยอะๆเนี่ยไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะข้อเสียได้ส่วนใครเจอ mage เยอะๆเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นอูเลแบร์เลยนะครับมันก็ช่วยได้เยอะนะครับถึงมันจะดูเป็นไอเทมที่ไร้สาระนะทุกคนแต่มันก็ช่วยได้เยอะจริงๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทารอนนะครับดีสุดแล้วนะต่อไปก็คินะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติแล้วนะที่เอเรนดอร์ต้องออก นะครับส่วนชิ้นที่5เนี่ยผมก็จะแนะนำเป็น2อย่างก็คือมูลากับ มูลไอธนูละกันนะครับเรียกว่าธนูละกันนะมูลานะครับก็จะเป็นไอเทมที่ถูกนะครับแต่ว่าจะไม่มีตีเร็วจะไม่มีเปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็จะไม่มีอัตราคีเข้าด้วยนะครับก็จะมีแต่จะเกาะเพียวๆแล้วก็ได้ cooldown มาด้วยนะครับก็แล้วแต่คนจะเลือกนะครับถ้าใครที่อยากหาเกาะเกิดไวๆเนี่ยผมก็แนะนำเป็นขึ้นมูลาดีกว่านะครับแต่ถ้าใครที่ ไม่คิดมากไม่ซีเรียสแล้วอยากได้ stack ดีๆเนี่ยผมก็จะแนะนำเป็นธนูละกันนะมันดีกว่านะชิ้นสุดท้ายก็เป็นก่อเกิดนะครับสลับเคียวสลับแข็งอะไรก็ว่ากันไปนะครับก็จะประมาณนี้เนาะโอเคไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลยก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมเนี่ยผมก็อยากจะขอย้ำอีกสักหนึ่งที่นะครับก็ช่วยกันกดติดตามกันด้วยนะทุกคนใกล้ถึง 1,000 sub เข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะครับก็ ฝากด้วยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมในเกมกันเลย โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับซึ่งเวลาเล่นเอรันดอร์ของผมเนี่ยผมจะฟาร์มจบ off เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็น patch ไหนก็ตามนะเพราะว่าฟาร์มจบ off เนี่ยมันรวยกว่านะครับในความคิดของผมนะครับเป็นความคิดของผมคนเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะทุกคนเวลาจะไปบอกต่อก็ฝากด้วยนะครับเดี๋ยวผมโดนเข้าใจผิดอีก <laughs> ก็เวลาเล่นเอรันดอร์ฟาร์มเนี่ยผมก็จะอัพ skill 1มาก่อนเสมอนะครับผมจะไม่ค่อยอัพ2นะไม่อัพเลยแหละเวลาฟาร์มอ่ะมันช้านะครับ ในความคิดผมนะคนอื่นเขาอาจจะไวนะแต่ผมคิดว่ามันช้านะอัพ1ฟาร์มไวกว่านะครับ เวลาฟาร์มก็พยายามดึงเข้าพุ่มนะเพื่อความปลอดภัยในการโดนเวทนะ ถ้ามั่นใจว่าไม่มีใครมาเวทก็กด punish เหมือนผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมข้ามไปตอนฟาร์ม blue เสร็จเลยแล้วกันนะไป โอเคทุกคนผมก็ข้ามมาให้แล้วนะอันนี้ผมก็ฟาร์ม ฝั่ง blue เสร็จแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะมาแท็กกลาง นะทุกคนแต่เวลายุยโป๊กเนี่ยต้องกดนิดหนึ่งนะมันแรงนะ ดูดิ <laughs> แรงจ้านะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฟาร์มต่อไปนะครับอันนี้เราก็ดู map นะว่าป่าเขา timing ไหนนะแต่อันนี้ map เขาไม่โผล่นะป่าฝั่งนู้นเนี่ยเราก็ต้องระวังตัวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็ฟาร์มไปนะเราก็ดูเราก็เลือกที่ว่าเนี่ยฟาร์มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปแท็กหลุมไหนดีนะเวลาเล่นเอนเนี่ยพยายามมองหาสิ่งที่เป็นตังไว้เสมอนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเหมือนผมเนี่ยจะเลือกทำล่างนะเพราะว่าถ้าไปกลางเนี่ยมันจะช้านะครับทุกคนมันแบบ กลัวไปไม่ทัน mage นะเอาจริงๆอ่ะอันนี้ก็มา gank ฟอเรนด้วยนะครับจังหวะนี้เนี่ยผมก็ให้เพื่อนเนี่ยว่าไปล่อให้หน่อยนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะฟอเรนเขาอยู่ไหนนะครับ นี่ก็รอดักโป๊กฟอเรนครับ โอเค ฆ่าไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเราเคลียร์ wave ก่อนเราได้เดินก่อนนะครับ ไปอันนี้ผมก็จะไปเติมมังกรนะเพราะว่าเวลาเล่นเอนดอร์เนี่ยมังกรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ไปอันนี้ก็วิ่งไปกับเพื่อนนะ5คนนะครับ เติมก่อนฟอเรนแน่นอนนะครับจังหวะนี้นะเวลาเล่น fight 5เนี่ยก็จะชนะง่ายกว่านะจังหวะนี้เนี่ยเหมือน mage ผมเนี่ยโดนดักนะครับเราเลยเสียไป1ก่อนนะทีมนู้นเขาทำดีนะครับ ปั๊บเหมือนเขามาเติมครบ5แล้วนะครับอันนี้เราก็ต้องถอยนะครับเพราะว่าเราสู้เขาไม่ได้จริงๆนะครับเลือดผมก็ low ด้วยนะ ฟาร์มแก้กันไปนะครับอันนี้ก็เป็น rank con นะครับระดับ6ดาวหรือ7ดาววะลืมนะครับก็เกมเนี่ยค่อนข้างตึงนะครับเวลาเล่นกันจริงๆนะมันจะไม่ชิลเหมือนที่ผมมาพากแบบนี้อันนี้เหมือนเขาจะเข้ามานะครับ ก็เข้าลำบากอยู่นะเพราะว่าผมเป็น elandorr นะครับว่า skill ผมเนี่ยมันค่อนข้างจะวิบวับนะครับ อันนี้ก็ฟาร์มแก้งานไปนะทุกคนอันนี้ผมก็เหมือนจะลองไปดูนะครับว่ามันได้ไหมครับ แต่ผมก็คิดว่าไม่ไหวนะอารามเนี่ยเข้ามาเล่นลึกมากเลยนะทุกคน ไฮเตะเนี่ยสุดจัด โอเคเสียแล้วนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมก็แนะนำให้ฟาร์มแก้ไปนะครับเราไม่ต้องไปดึงดันสู้กับเขานะ เรารู้ว่าเราสู้ไม่ได้เราก็ไปต้องดึงดันไปสู้กับเขานะครับอันนี้ก็คือเป็นเกมตามนะทุกคนเกมเนี่ยผมทำเกมไม่ได้นะครับก็มันทำไม่ได้อยู่แล้วแหละเนี่ยเอาโดนตัดหลุมนะ <laughs> ยุยเป็น mage ที่โคตรโคตรแบบ โคตรเก่งเรื่อง last object เลยนะทุกคนตัวแรงนะครับต้นเกมเนี่ยเราทำไม่ได้นะเพราะว่าต้นเกมเนี่ยเราโดนดักนะครับเราไม่รู้ว่าเยน่าเนี่ยเขาอยู่ตรงนั้นนะเราเลยเสียเชิงให้เขานะครับต้นเกมนะก็ไม่มีไรนะครับก็ฟาร์มเกมต่อไปเดี๋ยวผมข้ามเลยแล้วกันนะ โอเคครับทุกคนหลังจากที่ผมไปรีมาแล้วเนี่ยผมก็เร่งมาเอาคองเลยนะเพื่อจะได้เกมจะได้ไม่ตามมากนะครับทุกคน อันนี้เราก็เห็นว่าบนเขาโผล่เยอะนะผมก็เปิดได้เลยนะไม่กลัวอะไรนะครับ ยังไงเราก็ไม่โดนแบบว่าปิดหน้าปิดหลังนะทุกคน เต็มที่ก็โดนเยน่ามา gank นะครับอะไรประมาณนี้นะก็เวลา object เนี่ยก็พยายามมองด้วยนะว่าเลนไหนมี creep เข้ามีตรงไหนให้หาเงินบ้างเราก็ไปหานะครับ อันนี้ผมก็มา timing นะไม่มีอะไรนะครับ ถ้าเลนบนเขาเล่นผมก็โยกไปบนกับท่านนะครับ นี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับว่า ถ้าเราฟาร์มบนเนี่ยเรา gank ได้ไหม gank ได้นะครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้ๆนะเราก็สามารถไปเติมเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เกมนี้ทีมผมเอลสูพานิชนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะครับ เทจ้า จังหวะนี้เนี่ยผมรีบนะครับผมไม่ฟาร์มเพราะว่าอะไรนะผมรีบไปก่อนนะเดี๋ยว creep มันจะชนเลนนะผมรีบไปดักนะ นี่เห็นไหมผมรีบมาดักฟอร์เรนก่อนเลยนะครับนี่ฟอร์เรนเขาไม่รู้นะว่าผมมาดัก ก็โดนไปนะครับ ปาบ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 ฟอร์เรนนี่อึดมากเลยนะนี้เนี่ยก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะครับว่า เวลาเราฟาร์มเนี่ยเราดูก่อนนะว่าฟอร์เรนเนี่ยเขายืนแหลมมากไหมเวลาเขายืนในเลนนะครับถ้ายืนแหลมมากเนี่ยก็ทำวิธีผมได้นะ ก็คือแบบเราไม่ต้องฟาร์ม creep เรามาดักก่อน creep จะชนเลนกันนะครับแล้วก็วิ่งมาดักก่อนนะทุกคนเนี่ยเห็นไหมพอเป็นการเล่นแบบนี้ของผมเนี่ยทำให้เลน off เนี่ยชนะไปเลยนะครับก็ถือว่าคุ้มนะการเล่นใน fight นี้นะครับการเล่นในรอบนี้ถือว่าคุ้มมากๆเลยครับอันนี้ผมก็มารับ wave กลางกับเพื่อนนะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็มาฟาร์ม timing ต่อไปนะครับเวลาฟาร์มเนี่ยก็พยายามเนี่ยฟาร์มแล้วก็มอง map ไปด้วยว่าเราควรจะทำอะไรดีหลังจากฟาร์มเสร็จนะทุกคนอันนี้ผมก็มอง map นับเห็นฟอร์เรนโผล่ล่างนะ อันนี้เหมือนผมจะไปไหนต่อดีอันนี้ผมก็ส่อง wave ล่างนะว่าโอเคเพื่อนเคลียร์แล้วเราก็ขึ้นมาเล่นบนกับเพื่อนได้นะ จังหวะนี้ให้เตะยังไงให้ล่วงไปหนึ่งแล้ว ulti ผลักสวย ยังไงฟรีตุบตับล่วงไปครับโอ้โหสวยครับจังหวะนี้เนี่ยเราเล่นสวยนะทุกคนเราแบบฟรีนะครับได้ kill 2ด้วยนะ รวยนะครับอารามจับฟรีด้วยอย่างงี้ครับสวยครับอุ้ยฟอเรนมายังไงหลบ ไปหนึ่งทียังยิงฟรีอยู่ยิงฟรี ยิงฟรียังไงครับผมไม่กล้าเข้าต่อนะใจไม่ถึงครับ อันนี้ก็กดขอบคุณเทนนะครับที่มาช่วยผมไว้นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับกลับไป timing ต่อนะครับ หรือว่าเอามังกรนะครับอันนี้ผมเหมือนผมจะเอามังกรนะ โอเค ตีไป ก็ตีไปจ้ายาวไปจ้า <coughs> อันนี้เนี่ยเกมเริ่มนำแล้วนะครับ เริ่มกลับมาทรงดีแล้วไม่เรียกว่านำดีกว่านะผมเรียกว่าทรงเริ่มมาดีแล้วนะครับ ก็พอเวลาเกมอย่างเงี้ยเนี่ยอย่าพลาดนะทุกคนพอพลาดเนี่ยเกมเราจะกลับไปตามอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็เล่นผมพูดไปแล้วนี่หว่าเล่น rank คอนนะครับเกมมันก็จะค่อนข้างที่จะตึงนะครับทีมนู้นเขาก็อ่านเกมเป็นนะเวลาเราเล่นเนี่ยเราก็ต้อง save หนึ่งนะครับ จังหวะนี้เนี่ยผมเห็นเพื่อนเนี่ยขึ้นไปเล่นสูงนะผมก็เลยพยายามเนี่ยพยายามเนี่ยหาจังหวะเล่นกับเพื่อนนะครับ อันนี้เราได้เลือด mage มานะเราก็อาจจะลองเล่นกลางดูถ้าได้ก็ได้ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ยังไงครับ ยิงฟรีหลบไปโดนเข้านะครับ จังหวะนี้เรียบร้อยครับฟอร์เรนเขาเข้าสวยนะช็อตนี้ผมมองไม่เห็นฟอร์เรนเลย เดี๋ยวข้ามไปเลยแล้วกันนะ โอเค ทุกคนจังหวะนี้เนี่ยก็เหมือนเกมเราก็เริ่มแบบว่า <laughs> เสียทรงอีกแล้วนะครับ <laughs> ดูดิตายเรียบนะทีมผมแต่ว่าทีมผมก็ไม่ได้ตายเปล่าๆนะก็แลกมาด้วยนะครับ ก็ถือว่าเจ้าๆกันไปนะครับ ถึงเราจะไม่ได้คุ้มมากเท่าไหร่แต่เราก็พอได้อยู่นะครับไม่ตามมากขนาดนั้นนะ จังหวะนี้เนี่ยผมเห็นอารามโผล่บนนะผมก็เลยกล้าที่จะเข้าพุ่มคนเดียวนะครับ ถ้าอารามไม่โผล่แล้วแบบเงียบเนี่ยผมไม่กล้าเข้านะกลัว <laughs> อันนี้ก็ได้เลื่อน mage มาครึ่งหลอดนะครับ ถือว่าดีนะครับ อันนี้เราก็ลองเล่นกลางดูนะ จังหวะนี้เนี่ยผมไม่โดนฟอร์เรนดักรอบสองนะครับ ผมก็ยิงไปผลักออกยังไงฮะ ยิงยิง ยิงหลบจุกยิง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 ล่วงไปหนึ่งนะไงเยน่าเข้ามาแหลมอย่างนี้ <coughs> เพื่อนจะเล่นต่อไหมเหมือนผมจะไม่เล่นนะ เดี๋ยวสูตรตัดบูแล้วเรียบร้อยนะครับ <laughs> เศร้าเลยนะ เจอ carry อย่างเงี้ยผมแบบ เศร้านะครับ แบบเศร้าจริงนะทุกคนมาเราขึ้นมาทำเราลงมาทำล่างนะครับก็แบบแทนที่จะ save buff ไว้ให้เรานะ แต่ก็แบบตัดไปนะครับ ก็ไม่เข้าใจนะ บางทีอาจจะเป็นแผนการเล่นของเขาก็ได้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะจังหวะนี้ผมก็มาทำ wave ล่างให้มันสูงๆนะ ผมจะได้ไปเอามังกรนะครับทุกคน trick เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือทำ wave ล่างให้สูงเนี่ยจะได้มีคนมาเคลียร์หนึ่งคนนะครับ แล้วก็ เราเนี่ยจะเยอะกว่าตรงมังกรนะครับนี่ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะนี่เห็นไหมเขาจะต้องเคลียร์ล่างหนึ่งคนเสมอนะครับอย่างเงี้ยเราก็เปิดมังกรได้แบบ เปิดได้ก่อนนะครับผมไม่กล้าพูดนะว่าเปิดมังกรได้ปลอดภัย 100%นะเพราะว่าบางทีเราอาจจะเคลียร์เร็วแล้วมาเติมทันก็โอเค จังหวะนี้ผมก็ตีมังกรไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> เราก็ไปรีบนะรีบไป ตีไปเรื่อยๆโอเค หลังจากที่เราได้มังกรเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะขึ้นไปเอา wave บนนะครับไม่ได้ ขึ้นไปทำอะไรหรอกผมก็แค่ไปเอาเงินเฉยๆนี่แหละอยากรวย <laughs> แค่นั้นนะครับ จังหวะนี้ยังไงเหมือนตัวผมจะยังไง เหมือนจะเอาข้องนะครับ เหมือนจะเอาสอง buff นะตอนนี้นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ แวะมาเอาเลสนิดนึง ยิงไป ก็ยิงไปเรื่อยๆยังไงตัวผมไว้เอาของไหมเอาจริงนะครับเอาจริง <laughs> เวลาได้มังกรก่อนเนี่ยเราจะตี buff แรงขึ้นนะครับถึงมันจะโดน nerf damage แต่ว่ามันก็จะตีแรงขึ้นนิดหน่อยนะทุกคน <coughs> จังหวะนี้ฟอร์เรนเขาเข้ามาแหลมว่าโอ้ฟิกจับเทน ยังไงผมผลัก3จังหวะนี้อุ้ยเล่นสวยนะแต่ว่าเราแบบเล่นสุดไปนะ แข็งโดนเล่นหรือเปล่าครับโอ้โหเรียบร้อยล่วงไปหนึ่งนะโอ้โหเราเล่นสุดขนาดนี้นะเราจะไม่ตายได้ยังไงครับเนี่ย <laughs> เล่นเอรันดอร์ก็มีข้อดีอยู่นะก็คือมันแบบดูดเลือดกับ creep ได้นะเหมือนนาคอสสมัยก่อนนะแต่นาคอสสมัยก่อนนะสุดกว่านี้อีก สมัยนี้ก็สุดนะ <laughs> โอเคอันนี้เราก็เป็นการเล่นที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าเขาตายมา3ครับเราเสียไป1นะ จังหวะเล่น <coughs> จังหวะอะไรเนี่ยถือว่าคุ้มนะครับช็อตนี้นะเราเหมือนผมจะได้กลางฟรีด้วยนะครับ โอเคเราก็ตีไปได้กลางฟรีสปอร์ตนะครับโอ้สวยจ้า เกมเริ่มกลับมาแล้วนะครับไม่เริ่มหรอกนำแล้วนะครับอันนี้เราเรียกว่าเกมนำก็ได้นะผมก็พูดว่าเกมนำก็ได้นะ จังหวะนี้ติด combo เราหรือเปล่าฟึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เกือบติด combo นะถ้า ulti ถึงเนี่ยไฮเตะอาจจะตายก็ได้นะครับ แต่ไม่ถึงไงอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะก็กลับไป re timing ต่อเหมือนเดิมนะครับ เวลาเล่นก็จะประมาณนี้เนาะเราไปทำเกมเสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มนะครับเวลาเล่นป่านะป่าต้องฟาร์มนะครับเราก็กลับมาฟาร์มตามป่าที่กำหนดไว้ ไม่มีอะไรแล้วก็มา timing red ต่อไปนะ อันนี้เหมือนผมเนี่ยจะรอเล่นมังกรหรือเปล่าหรือไม่แน่ใจเหมือนกัน จังหวะนี้ยังไงแพนด้ากับฟาเรน ใส่กันเดือดมากยังไงฮะใครจะเป็นผู้ชนะเรียบร้อยมีเทนเข้าไปช่วยเลยนะ <laughs> จังหวะนี้ยังไงครับผมขึ้นมาดัก ไม่ทำอะไรวะอ๋อทำ wave เอาตีไปขวาเหมือนจะโยกไปเล่นล่างนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องระวังนิดนึงครับ <coughs> จังหวะนี้เหมือนผมจะแบบห้าวจัดนะ ร้อนวิชาอุ้ยยุยหลบแบบดิจิตอล โคตรแรงอ่ะยุย <laughs> ยังไงครับพุ่งไปยิงฟรีสปอร์ตอุ้ยถ้าเราไม่โดนผลักนะ ก็จะตายเลยก็ได้นะครับยังไงครับจังหวะนี้ ฝืนจัดนะฝืนจัด ulti ว่าวนะไม่เป็นไรครับล่วงไปหนึ่งครับจังหวะนี้ยังไง ให้เตะล่วงไป2นะโอ้โหถือว่าแลกมานะ1-2นะถือว่าคุ้มนะแต่ถ้าเป็นแรงเนี่ยก็อาจจะไม่คุ้มก็ได้นะ จริงมันก็คุ้มแหละทุกคน <laughs> แต่ว่าในแรงเขาจะแบบหาว่าเราโยนนะหาว่าเราแจกนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็เล่นดีตอนนี้ ก็ไม่มีอะไรครับผมก็ตัดภาพไปเลยแล้วกันนะเมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปเอาเลนมานะจังหวะนี้เพื่อนเล่นนะครับ จังหวะที่เราเข้าเนี่ยเป็นจังหวะ2หรือจังหวะ3จังหวะ4นะครับถ้าเราเข้าอย่างเงี้ยเนี่ยถือว่าดีนะครับถ้าเพื่อนยื้อจนเราเข้าจังหวะได้นะ โอเคจังหวะนี้เนี่ยเหมือนเราจะเลือกยังไงครับยิงฟรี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  ยิงฟรีเกือบตายนะให้เตะเสียฟิกหรือเปล่าเมื่อกี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ยังไงฮะยังไงฮะยิงฟรีครับยิงฟรีครับเกมนำสิ่งที่ควรทำก็คือยิงฟรีนะครับ elandorr ก็เหมือน carry ตัวหนึ่งนะถ้ายิงฟรีได้ก็ยิงเลยนะครับจังหวะนี้ยังไงฮะ มาตัด wave ล่างไว้ก่อนนะ ยังไงยังไง wave เข้าพอดี ยิงบ้านอีสปอร์ตโดนหรือเปล่าโดนหรือเปล่าจังหวะนี้อย่าพึ่ง ยังไงฟิกโอ้โหเรียบร้อยฮะยุย โดนยุยท่าเซียนนะโอ้เพนด้าปับปูปับล่วงไปหนึ่งนะ โอเคผมก็ตัดข้ามมาเลยนะผมก็ไปฟาร์มมูฟาร์มเลสมานะ ก็หลังจากที่โดนยุยท่าเซียนไปนะครับแล้วก็เล่นใหม่นะเพราะตอนนี้เราเกมนำแล้วนะทำอะไรเนี่ยมันก็จะดูดีนิดนึงนะ <coughs> จังหวะนี้เนี่ยเหมือนผมจะลองเล่นดูนะเพราะว่าเขาแหลมมากเลยนะ ยังไงได้ไหม เดี๋ยวจะรอก๊อตนะครับ โอเคนี้เนี่ยผมเห็นอารัมเนี่ยจ้องจะเล่นเอลสูนะเขาจ้องจะเล่นคุณนะผมก็ขึ้นไปซ้อนนะตามปกตินะ ไม่มีไรนะครับก็ขึ้นไปซ้อนตามปกติ ยังไงจังหวะนี้ยิงฟรีคืองานของเรานะครับ ถ้าพุ่งไปยิงเล่นเนี่ยเพราะอะไรนะผมกลัวอารัมฟิกจับนะทุกคน <laughs> ไม่ใช่อะไรเลยนะถ้าไม่ใช่อารัมเนี่ยผมก็พุ่งไปยิงเล่นแล้วนะ ถ้าแบบรวมฝั่งนู้นเป็นโตโร่เป็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบเป็นโมทอสเนี่ยผมก็พุ่งไปยิงเล่นแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นพวกตัวจับพวกล็อกซี่อย่างเงี้ยผมไม่กล้าพุ่งยิงเล่นมากนะทุกคนเดี๋ยวแบบเขาสวนเอาตายนะ จังหวะนี้โอ้โหสุดจัดหลัดบอกยังไงให้เตะตายไปหนึ่งนะครับอ้าวฟอเรนหลงทางมีคนหลงทางล่วงไปอีกหนึ่งอ้าวยังไง flicker ไปแล้วนะครับโอเควันนี้เนี่ยก็เหมือนจะผมจะจบเลยนะ ก็จะไปชนะอันสวยงามเยี่ย โอเคเรามาสรุปกันเวลาเล่นฟาร์มป่าเฉพาะ elandorr นะครับผมจะ แนะนำให้หาเงินก่อนนะครับเป็นป่าต้นเกมที่หาเงินนะมันเป็นฮีโร่ที่แปลกดีนะต้นเกมแต่ว่าต้องใช้ของ <laughs> มันหาเงินเก่งแหละเอาพูดง่ายๆอ่ะมือ โอเคก็ได้ดาวเยอะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับนี่ MVP นะครับ damage 24 เปอร์นะครับก็ถือว่าดีนะ ไปละทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ